สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม MUNGGON USED CAR วันนี้เราเอาใจนักศึกษาวัยรุ่นสร้างตัวที่อยากออกรถเอง แต่ว่าอยากได้รถที่ราคาสบายกระเป๋า วันนี้ผมนำรถมาให้ทุกท่านได้ชมถึง หก รุ่นด้วยกัน กับเรทราคาไม่เกิน สามแสน บาท ผ่อนสบายสบาย จะเป็นรถรุ่นอะไรก่อนอื่นนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดหรือยังครับ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย นะคันแรกของเรานะครับก็เป็นตัว Suzuki Swift นะครับผมตัวนี้สวยๆเลยผมคิดว่า ผู้หญิงหลายท่านน่าจะชอบนะครับ ตัวนี้มันเป็นรถที่ เดินทางได้สะดวกแล้วก็คันเล็ก ไปไหนมาไหนได้สบายนะครับ แล้วว่าผู้หญิงใช้เนี่ยผมว่าโอเคเลย ตัวนี้ได้รถปี สองพันสิบห้า นะครับผมรถ ห้า ปีเองนะ ผมบอกเลยว่าปีเยอะมากนะรถปี ปีไม่ลึกนะครับ ก็โอเคเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่าว่าข้างในจะนั่งเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ภายในห้องโดยสารของ Suzuki Swift นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูกันบ้างว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากข้างหน้าผมก่อนเลยนะฮะข้างหน้าผมเนี่ยตัวนี้เป็นจอ Entertainment ต่างๆ สามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี แล้วก็ ซี ดี ได้นะครับผมตัวนี้ก็ใช้ง่ายๆนะครับมินิมอล นะครับผมเรามาดูระบบข้างล่างกันบ้างนะฮะตัวนี้เป็นระบบแอร์นะครับแอร์เนี่ยก็ใช้ง่ายๆนะปรับได้สี่ระดับนะครับผมว่าผู้หญิงเนี่ยถ้าใช้เนี่ยก็ใช้ง่ายสบายนะเดินทางก็สะดวกนะครับตัวนี้และข้างหน้าผมเนี่ยก็จะมี ไมล์รถบอกนะครับบอก สมรรถภาพว่าตัวนี้เราอยู่ที่เกียร์อะไรตัวนี้เกียร์ P นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นรอบความเร็วของเรานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นรอบว่าเรารอบอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยได้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้มาให้เกียร์ออโต้ตรงนี้นะฮะเป็นเกียร์ออโต้มาให้นะครับผมก็ใช้งานง่ายๆและตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนตัวนี้ได้กุญแจ keyless แล้วนะ keyless ก็คืออะไรคือคุณเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูราคากันดีกว่าว่าราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ ราคาคันนี้นะฮะรถปี สองพันสิบห้า Swift เครื่องเบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบเอ็ดแรงม้า คันนี้นะสบายๆนะผู้หญิงที่ใช้ไปเรียนไปอะไรผมว่าคันนี้ ตอบโจทย์เลยนะ นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับการรีวิวรถ Suzuki Swift คันนี้นะฮะรถคันนี้ Swift ปี สองพันสิบห้า สีขาวกับราคาเพียง สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้นะฮะยอดจัดนะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผมงวดประมาณ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย นะครับผ่อนสบายๆแปดสิบสี่งวดนะครับผมผู้หญิงท่านไหนนะถ้าชอบรุ่นนี้นะฮะหรือว่าผู้ชายอยากซื้อไปให้แฟนนะครับผมก็อย่าพลาดคันนี้นะครับผมโอเคครับจะเป็นรถคันต่อไปคันไหนเดี๋ยวเราไปชมกัน นะครับผมก็คันกลับมากับคันที่สองของเรานะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่า ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีแล้วกันครับกับรถแบรนด์ Honda นะครับตัวนี้อยู่กับรถ Honda City นะครับรถปี สองพันสิบสอง นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า i-VTEC นะครับก็ เป็นทรงซีดานนะครับที่ผมคิดว่าผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้เท่นะครับเรามาดูกันครับตัวนี้เป็นสีขาวอีกแล้วได้ชุดแต่งรอบคันนะครับเกิดรอบคันแล้วก็มีข้อไฟ สวยๆมาให้นะรถตัวนี้รถปี สองพันสิบสอง นะครับได้เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีด้วยนะฮะก็เป็น body ใหญ่เดินทางง่าย Daily Use ได้ใช้ในเมืองสะดวกสบายนะครับ ประมาณนี้แล้วกันกันชนหน้าโครเมียมมาให้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นะครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่ภายในห้องโดยสารของ Honda City นะครับผมก็ประมาณนี้สภาพสวยๆนะฮะตัวนี้เป็นกุญแจของเขานะครับกุญแจประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเสียบเข้าไปนะฮะ ปึ๊บแล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทรถเลยนะครับผม เครื่องเบนซินนะฮะเครื่องเบนซินผมบอกเลยว่าใช้ดีมากนะฮะตัวนี้เป็นระบบปรับแอร์นะครับผมปรับแอร์ต่างๆตรงนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้พวงมาลัยไม่ใช่ multifunction นะครับก็ผมคิดว่าผู้ชายใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีส่วนใหญ่ผู้ชายเขาจะเน้นเอาไปแต่งกันเยอะนะฮะตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูไมล์ฮะตัวนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบสี่ กิโลนะครับผมสวยๆเลยฮะแล้วตัวนี้จออนาล็อกมาให้เป็นจอตัวใหม่แล้วจะเป็นสีฟ้าเอาตรงนี้นะเพราะรถปี สองพันสิบสอง ขึ้นนะครับ ก็สวยๆเลย นะครับผมคันนี้ก็ Honda City หนึ่งจุดห้า i-VTEC ปี สิบสอง นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม ยอดจัดนะครับฟรีดาวน์ไปเลยคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ แล้วคุณงวดประมาณ ห้าพัน บาทจนถึง หกพัน นะครับก็แล้วแต่นะงวด ห้าพัน ถึง หกพัน ก็ผมคิดว่าก็นักศึกษาก็มีกำลังส่งอยู่นะแล้วคุณได้ Honda City รถซีดานรถตลาดยอดนิยมแล้วก็แต่งมาให้พร้อม คีนคีน วี พี นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับรถคันนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรถคันต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมกลับมาคันที่สามของเรานะครับคันนี้นะฮะเอาใจวัยรุ่นอีกแล้วคันนี้ผมว่าเป็นอีโคคาร์รุ่นเล็กนะฮะกับรถ Mitsubishi Attrage นะครับผมคันนี้รถปี สองพันสิบสาม นะฮะได้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ มานะฮะเป็นสีดำนะดำดูผู้หญิง ผู้หญิงใช้ได้นะฮะผู้ชายใช้ดีแต่ว่าผมว่าผู้หญิงอะแนวลุยๆหน่อยน่าจะชอบรุ่นนี้นะฮะเป็น Attrage นะครับผมตัวนี้เนี่ยมันจะมี body คล้ายๆกันเนี่ยโฉมหน้าเดียวกันเนี่ยจะมี Mirage แล้วก็ Attrage นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Attrage นะครับผม ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปดูนะฮะ ภายในห้องโดยสารดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi Attrage แล้วนะฮะภายในเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างที่จะออกจะดูหรูๆหน่อยนะฮะเพราะว่าตัวนี้มีจอขนาดใหญ่มาให้นะครับ ของ Mitsubishi โดยตรงเลยนะฮะตัวนี้เนี่ยได้กุญแจกุญแจ keyless มานะฮะคุณสามารถวางกุญแจไว้ตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วเหยียบเบรกครับกดปุ่ม start อ่า start ง่ายๆครับ เครื่องเบนซินพันสองนะฮะผมบอกเลยว่า ใช้ง่ายดีมากประหยัดน้ำมันด้วยแหละ ประหยัดน้ำมันเลยมาหนึ่งเลย คันเล็ก จอดก็ง่ายไปไหนสะดวกนะครับผม ก็โอเคนะฮะ แล้วก็มีจอมาให้นะครับ ตรงนี้สามารถเล่น Navigator ได้เลย พวงมาลัยเนี่ย เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจออนาล็อกมาให้ แล้วก็เลขไมล์สวยๆครับหนึ่งแสนหกหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับผมสำหรับรถ สิบ ปี สองพันสิบสาม นะครับผม รถ เจ็ด ปีแล้วก็ยังโอเคนะ เบาะตัวนี้ก็เป็นเบาะสีขาวๆ clean ๆสีเทาๆควันบุหรี่นะสวยๆเลยนะฮะ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้มาให้นะฮะ เกียร์ออโต้นะครับผมมีโหมด S คือสปอร์ตนะครับได้หมดเลยนะเร่งรอบได้สูงมากครับ ตัวนี้เป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับผม และตัวนี้แอร์นะครับ แอร์ไม่ใช่เป็นอนาล็อกนะครับ แอร์เป็นระบบดิจิตอลนะครับผม สามารถจะเอาแอร์ยิงตรงที่หน้าเราได้ ยิงขาได้นะฮะ ได้หมดเลยนะครับผม ระดับแอร์มาให้ถึง เจ็ดแปด ระดับนะครับผม แล้วก็มีระบบหมุนเวียนอากาศในแอร์นะครับ ได้หมดเลยนะฮะ ประมาณนี้แล้วกันครับผม คันนี้นะฮะ สภาพสวยเลยที่เก็บของอะไรยังอยู่นะฮะ book service ยังมีให้ครบนะครับ book service ที่มาจากศูนย์นะครับผม คันนี้มีให้ครบนะครับผมกับ Mitsubishi Attrage จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสาม ครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม คันนี้ใช้เงินดาวน์แค่เพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะฮะ กับงวดเพียง สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะ งวด สี่พัน นะง่ายๆครับ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น คุณผ่อนสบายๆเลยนะฮะ กับ Mitsubishi Attrage นะครับ รถ Eco Car นะฮะ เครื่อง พันสองร้อย นะครับผม ก็ฝากไว้กับคันนี้แล้วกันครับผม ผู้หญิงใช้ได้ ผู้ชายใช้ดีเหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกันครับผม กับคันที่สี่ของเรานะครับผม ตัวนี้เราอยู่กับรถ Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี ปี สองพันสิบห้า นะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับผู้ชายโดยตรงเลยแหละ เพราะว่าคันนี้แต่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะ คุณดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าโครมดำมาให้เรียบร้อย และก็ได้ชุดแต่งสเกิร์ตของ เอส เอ็ม ที นะครับ สำนักแต่งของนิสสันเลยนะครับ โดยตรงนะ ตรงนี้เป็นโครเมียมมาให้ใหญ่ๆนะฮะ สวยๆ อารมณ์เหมือนรถยุโรปเลยนะครับผม ตัวนี้ body สวยและได้สีขาวด้วยนะฮะ สีขาวแต่งอารมณ์ให้ความเป็น วี ไอ พี นะครับผม กับล้อแต่งมาให้นะฮะ ล้อ ตัวนี้เราแต่งมาให้นะครับของ อี เอ็ม อาร์ Racing นะครับผม ตัวนี้ก็สวยๆเลยนะฮะกับคันนี้นะฮะผู้ชายน่าจะใช้ดีนะกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สามสูบ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับกุญแจอยู่กับผมแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ภายในห้องโดยสารของ Nissan Almera นะครับ หนึ่งจุดสอง อี นะครับเรามาดูกันว่ามี ผู้ชายโดยตรงนะครับวัยรุ่นโดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะตรงนี้ก็เป็นจอปกตินะครับเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้หมดเลยนะฮะตรงนี้ก็ระบบแอร์ปรับปกตินะครับ สี่ระดับนะครับผมก็โอเคครับตรงนี้ก็ระบบภายในภายนอกจะเอาแอร์ลงขาหรือว่าจะเอาแค่หน้าตรงก็ได้นะตัวนี้นะครับผม ไมล์น้อยมากผมบอกเลยนะฮะตัวนี้ไมล์แค่เพียง แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเท่านั้นนะรถปี สองพันสิบห้า นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันวิ่งน้อยๆนะฮะและตัวนี้คุณได้เกียร์ automatic ด้วยนะฮะเกียร์ออโต้นะตัวนี้เข้าเกียร์ D แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะตัวนี้ แล้วก็จะมีจอแสดงผลอยู่ตรงข้างหน้าเรา นะครับผมตอนนี้เราอยู่กับนิสสันอเมร่านะครับกับราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมรถปี สิบห้า คุณได้ชุดแต่งแบบนี้แต่งเต็มได้สีขาวนะครับรถแค่ห้าปีเท่านั้นแล้วก็เลขไมล์น้อยนะฮะคันนี้ ผมว่าคุ้มแต่ว่าคันนี้ใช้เงินดาวอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ใช้เงินดาวคุณดาวหน่อยนึงแล้วคุณก็ได้รถที่แต่งเต็มๆอย่างนี้รถสวยอย่างนี้นะฮะ นะครับผมก็ประมาณนี้งวดประมาณ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทนะครับผมก็ พอดีครับที่ผมนำมาฝากนะฮะโอเคครับเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูรถคันต่อไปกัน จะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรอชมนะครับผม นี่ครับผมตอนนี้เราก็มากับรถเอาใจผู้ชายอีกแล้วนะครับผมตอนนี้ เราอยู่กับรถ Honda Civic นะครับผม หนึ่งจุดแปด i VTEC นะครับผมตัวนี้ก็เป็นรถ body ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับแล้วก็ให้เครื่องยนต์มา หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เครื่องแรงมากนะครับผมว่า ผู้ชายหลายคนน่าจะชอบนะครับคันนี้นะตัวนี้รถปี ศูนย์หก นะครับผมปี ศูนย์หก นะฮะก็สีดำมีชุดแต่งมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะไปแต่งซิ่งกันเยอะนะฮะคันนี้นะฮะแต่คันนี้ก็เลยแบบเดิมๆสีเดิมๆแล้วก็แต่งมาให้เล็กๆน้อยๆนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่า นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ภายในของ Honda Civic นะครับตัวนี้นะฮะผมบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ย ในปีนั้นอ่ะผมว่าเขาออกแบบดีไซน์คอนโซลหน้าเนี่ยผมว่าล้ำสมัยมากนะฮะถึงตอนนี้ก็ยังล้ำอยู่นะในความคิดผมนะเพราะว่าจอเนี่ยแบ่งมาให้อย่างชัดเจนนะครับว่าอัตรารอบเป็นยังไงกับความเร็วเป็นยังไงจะแยกออกต่างกันนะเราจะดูสบายตาขึ้นนะครับจะออกแบบเหมือนอวกาศหน่อยนึงฮะตัวนี้เป็นกุญแจของเขานะครับเดี๋ยวเราจะเสียบกุญแจนะฮะ ปึ๊บ นะครับผมนี่ตัวนี้ก็จะมีรอบ red line ขึ้นแล้วก็ลงปรึดมาให้สวยๆนะครับ ครับสตาร์ทแล้วนะฮะประมาณนี้ครับ เครื่องก็จะพันแปดนะครับ เครื่องใหญ่หน่อยนะฮะแต่แรงผมบอกเลยว่าแรง ตรงนี้นะครับก็เป็นระบบควบคุมต่างๆนะครับผมควบคุมเพลงเครื่องเสียงต่างๆ ตรงนี้นะฮะและข้างล่างเป็นแอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มมาให้กดอย่างแยกอย่างชัดเจนนะครับ ไม่ใช่เป็นหมุนอนาล็อกนะครับ แต่ว่าตรงนี้จะเป็นแอร์ระบบหมุนหมุนอยู่นะครับ แต่ว่าโอเคเลย นะฮะ แล้วตรงนี้ถัดลงมานิดเดียวจะเป็นเกียร์นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเกียร์ ออโต้นะครับมาให้นะ นี่ได้เลยนะครับ แล้วตัวนี้มีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยครบครันมากๆนะฮะตรงนี้ที่เก็บของเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับ จะยาวหน่อยเก็บได้หลายอย่างหลายช่องเลยนะช่องตรงนี้แล้วก็ช่องข้างหลังตรงนี้ได้อีกนะฮะ ผมว่าคันใหญ่ดีอ่ะผู้ชายเนี่ยขี่สบายเลย ผู้หญิงก็จะหล่อๆหน่อยถ้าขี่แบบนี้จะหล่อๆหน่อยนะฮะ ตรงนี้มีที่เก็บของมาให้นะ เก็บของมาให้ และตรงนี้มี book service ของ Honda มาให้ครบนะครับ book service จากเจ้าของเก่านะครับ มีมาให้ครบหมดเลยนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะละกันครับผม นะครับผมตอนนี้กับรถ Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด ไอ ปี ศูนย์หก นะครับ คันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สองแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผม คันนี้ สองแสนหกหมื่น กับรถปี ศูนย์หก ก็โอเคครับผม คันนี้คุณได้รถสภาพสีดำสวยไปแล้วก็เอาไปแต่งเองนะฮะ คันนี้ใช้เงินดาวน์อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับผม คุณดาวน์ สองหมื่น นะฮะ งวดประมาณ สี่พัน กว่า ห้าพัน ต้นนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ กับรถราคานี้นะฮะ ได้ Civic เครื่องพันแปด body ใหญ่ วัยรุ่นแต่งซิ่งได้สวยนะครับผม ก็ประมาณนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปดีกว่าว่าคันต่อไปของเราจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูนะครับผม แล้วครับผมกับรถคันต่อไปที่ผมจะนำมาฝากนะฮะอยู่ตรงข้างผมแล้ว ตัวนี้ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า G Edition นะครับผม ตัวนี้รถปี สองพันหก นะครับ ตัวนี้ก็แต่งมาให้เต็มๆแล้ว แต่งแบบซิ่งมาให้แล้วนะ ตัวนี้เนี่ยโลโก้เก่าเขาเป็นโลโก้ Toyota นะครับ เขาเอาตัวนี้ออกแล้วมาแต่งโลโก้ใหม่เป็นโลโก้เป็นตัวเหมือนเวฟาวผ่าแต่งตัวท็อปนะครับ เป็นตัวเหมือนเล็กซัสนะครับ ประมาณนี้แล้วกันครับสวยครับตัวนี้ก็แต่งไฟมาให้แล้วขอบไฟแล้วตัวนี้มีล้อแต่งซิ่งมาให้แล้วนะครับผมลองดูล้อนะ ตัวนี้เป็นล้อเลนะครับผมล้อเลตัวนี้สวยๆนะครับล้อสีทองมาให้นะฮะสวยๆ clean ๆเลยนะฮะและได้ตัวท็อปด้วยคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนี่ยเป็นระบบจอมาให้นะครับ เป็นจอ touch screen นะครับ ระบบ touch screen มาให้นะฮะตัวนี้ touch ได้หมดเลยนะฮะเข้าโหมดต่างๆได้หมดเลยนะฮะตัวนี้ และตัวนี้เป็นระบบแอร์มาให้นะครับ ตัวนี้ก็มีข้างล่างเนี่ยจะเป็นแอร์มาให้นะฮะผมคิดว่านะ ผู้ชาย ใช้ได้ ผู้หญิงใช้ดีนะฮะประมาณนี้เลยกันเพราะว่าคันนี้ถ้าผู้ชายขี่ก็จะเป็นผู้ชายตัวเล็กๆหน่อยก็น่าจะขี่ได้ผู้หญิงก็ได้ทุกไซส์เลยนะกับคันนี้นะแต่ว่าใครชอบซิ่งๆหน่อยนะคันนี้ผมบอกเลยเอาไป meeting ได้แน่นอนคันนี้นะฮะตัวนี้ได้เกียร์ออโต้มาให้นะครับตัวนี้มีเกียร์ออโต้เหมือนกันครับสบายเลยนะฮะเกียร์ออโต้มี park sensor รอบคันมาให้นะฮะตัวนี้ ผมบอกเลยนะว่าครบครันมาก ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้ววางอะไรได้นิดหน่อยนะฮะ ตรงนี้ที่เก็บของนะครับ ตรงนี้เก็บของได้ ตรงนี้ก็เก็บได้เหมือนกันครับผมตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ผมบอกก่อนนะฮะ รถของเรานะฮะมี Booking Service มาให้เกือบทุกคันเลยนะ Booking Service มาจากโรงงานนะครับผม ตัวหนังสือไทยด้วยนะครับ บอกเลยว่าหายากนะครับที่จะมี Booking Service แบบนี้มาให้นะครับครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับออปชันรวมๆของ Toyota Yaris คันนี้นะฮะเดี๋ยวนะครับผมก็อยู่กับ Toyota Yaris นะครับกับราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม และได้ตัว G Edition ด้วยนะฮะตัวนี้นะฮะกับราคาประมาณนี้เงินดาวน์ใช้เงินดาวน์เหมือนกับ Honda Civic เลยครับ ดาวน์เพียงแค่ สองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ดาวน์ สองหมื่น บาทงวดตอนนี้ก็งวดอยู่ที่ สี่พัน ปลาย ห้าพัน ต้นๆนะครับผมกับคันนี้นะฮะสวยๆแบบนี้นะฮะรถเล็กแบบนี้ ผมว่าใครที่อยากได้รถแบบว่าแต่งมาให้แล้วนะฮะคันนี้ ตอบโจทย์นะครับผมให้เป็นทางเลือกของคุณนะฮะในรถคันนี้นะครับผม นะครับผมเป็นยังไงบ้างครับกับรถที่ผมนำมาฝากถึง หก รุ่น หก สไตล์เอาใจวัยรุ่นสร้างตัวนะครับผมอยากได้รถที่ราคาสบายกระเป๋านะฮะออกรถเองนะครับผมแบบเป็นกำลังใจให้กับคนที่ทำรถตัวเองนะครับผมชอบมากนะฮะก็สำหรับ วันนี้ก็นำมาฝากไว้เพียงเท่านี้นะฮะคุณซื้อรถกับเราไปนะครับคุณได้อะไรบ้างนะฮะของแถมอีกมากมายนะครับหลายสิบรายการนะฮะและที่ขาดไม่ได้ก็คือการ warranty นะครับผมของเรานะมี warranty รับประกันโครงสร้างตัวถังนะฮะว่ารถของเราเดิมจากโรงงานไม่มีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าตัดต่อใดๆนะครับถ้าลูกค้าไปเช็คมาว่ารถของเราเนี่ยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำจมน้ำมานะฮะทางเรานะครับยินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรถที่ผมนำมาฝากนะครับผม โอเคครับก็ก่อนจากการสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากให้ทุกท่านนะฮะกดไลค์กดแชร์แฟนเพจของเราด้วยนะครับรถบ้านร้อยเอ็ดและ MUNGGON USED CAR AUTO GARAGE Life นะครับผมโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะฮะไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็สำหรับผม MUNGGON USED CAR ขอลากันไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ